ช่วง Wonderful Gifts
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Wonderful Gifts นะคะเป็นช่วงที่เบสก็จะมาแกะพัสดุ เอฟ ซี นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้เบสได้พัสดุมาหนึ่งกล่องนะคะก็เป็นกล่องใหญ่มากเลยนะคะเป็นกล่องนี้ส่งมาจากนะคะเด็กหญิงกิตติยาโปร่งทองจากกรุงเทพนี้เองนะก็น้องส่งมาเป็นกล่องใหญ่เลยนะคะอันนี้เนี่ยมีการตัดเชือกออกไปแล้วนะคะที่พันอยู่พอดีว่าขี้เกียจเอากรรไกรมาไว้ตรงนี้เนื่องจากว่าครั้งที่แล้วเนี่ยแกะพัสดุไปนะคะแล้วลืมเอากรรไกรออกจากตรงนี้ซึ่งมันเป็นที่นอนนะคะเกือบจะทับแล้วบาดเจ็บก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราตัดในส่วนที่เราตัดไม่ได้ก่อนละกันนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดพัสดุจากน้องกิติยาพร้อมกันเลยนะคะ เปิดเลยไม่ใช่ว่าเบสต้องไปใช้กรรไกรอยู่ดีนะคะก็เขาติดเทปเป็น เป็นตัวเทปชินนามอนตรงนี้มานะคะ แกะเลย เห็นหน้าไหมคะ โอเคนะคะ พยายามแกะหน่อยนะฮ่าฮ่าฮ่าพี่เบสโอเคค่ะน้องแบบ ใส่แบบ bubble wrap มาให้นะคะ ห่อ bubble wrap มาหนามากเดี๋ยวพี่เอาไปรีไซเคิลนะคะเวลาส่งของ จะเป็นกอง bubble wrap น้องนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะที่น้องส่งมาให้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ มีโน้ตไหมอ่ะ อ่า พวกปากกาต่างๆชอบเถอะ <laughs> ชอบอยู่แล้วค่ะน้องน้องเอามาให้พวงกุญแจกับปากกานะคะจะมีปากกาอันนี้เป็นแบบปากกาลบได้ใช่ไหมคะเป็นตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะเราก็จะมีตัว พวงกุญแจนะคะจะเป็นพวงกุญแจหัวใจนุ่มๆแบบนี้น่ารักมากนะคะแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นโบเป็นโบเป็นเหมือนพวงกุญแจโบตัวนี้นะ ใช่ไหมน่ารักมากขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราก็จะมีอะไรอีกล่ะ เดี๋ยวเราดูโน้ตมีโน้ตไหม อ่ามีโน้ตมีโน้ตนะคะ บอกว่า อ่าหนูชื่อโมนะอยู่กลุ่มติ่งซาริโอทำให้รู้จักพี่เบสมากขึ้นรักพี่เบสนะฝาก channel หนูด้วยโมมิโมซาแลนหรือเปล่าคะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ละกันนะตัวนี้นะคะ แฮปนะคะพี่เบสมีความสุขมากๆนะ อ่าพี่รักพี่เบสมากๆสวยตลอดไปขอบคุณนะคะก็จะเป็นโน้ตตัวนี้นะน่ารักมากเลยนะคะน้อง น้องโมนะโอเค ก็น้องโมส่งมาให้อันอันอันเมื่อกี้ดูไปแล้วนะคะต่อไปดูอันนี้บ้างอันนี้จะเป็นตัวกระดาษโน้ตนะกระดาษโน้ตนะคะ ชืบ กระดาษโน้ตก็จะมี ตัวนี้นะคะตัวนี้น่ารักมากแล้วก็จะมีคิตตี้นี่แล้วก็อีกอันหนึงจะเป็นคุโรมินะคะส่งมาให้เยอะมากขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องโม ต่อไปนะคะเดี๋ยวดูทีละอันแล้วกันมีสองถุงเอาถุงนี้ก่อนละกันนะคะเป็นของชื่อโมเดลอะฮะขอให้ชอบนะโอเคค่ะชอบอยู่แล้วน้องให้ชอบทุกอันเลยนะคะจะเก็บไว้อย่างดีเลยนะก็จะเป็นเหมือนกับ โมเดลนะคะเป็นอ๋อของจิ๋วโมเดลไม่ใช่ของชื่อโมเดลของจิ๋วโมเดลนะคะก็จะมีโมเดลมีคิตตี้ดูในถุงแล้วกันเดี๋ยวพี่ทำตกมีโมเดลคิตตี้มีรูปดาวนะคะขอบคุณมากเลยมีคัพเค้กอันเล็กเนาะมีดอกกุหลาบมีหัวใจนะคะน่ารักมากขอบคุณมากๆเลยนะคะน้องโมแล้วก็ถุงสุดท้ายเป็นถุง My Sweet Piano ตัวนี้นะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวแกะดูกันเลย อันนี้เป็นอะไรเอ่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเนาะ จะมีสมุดเล่มเล็กแต่ก่อนตอนเด็กๆชอบมากเลยนะคะเป็นสมุดเล่มเล็กแบบนี้เนาะอ่าแกะแบบนึงนะ จะเป็นเหมือนแบบกระดาษอันเล็กๆอยู่ข้างในนะคะแล้วก็จะมีคล้ายๆกาชาปอง มิกกี้เมาส์กาชาปองมิกกี้เมาส์นะคะขอบคุณมากนะลูก แล้วก็อันสุดท้ายตัวนี้นะคะอันนี้อะไรเอ่ยเป็นเหมือนกระดาษหรือเปล่าเดี๋ยวเปิดแป๊บนึงนะคะ ใส่อาบน้ำนะครับใส่อาบน้ำอ๋อตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าเคยดูเหมือนกันที่มันเป็นเหมือนแผ่น คล้ายๆแผ่นสบู่หรือเปล่าที่มันจะถูตัวได้ใช่ไหมขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวเย็นนี้จะไปลองอาบน้ำเลยนะขอบคุณสำหรับของน้องโมมากๆเลยนะคะก็ดีใจมากๆเลยนะแล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณที่มาเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของกลุ่มติ่งซาริโอนะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเบสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ